ต่อมากลุ่มที่ สอง เป็นกลุ่มที่ผลิตชิ้นส่วนหรือเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ อย่าง Lightbridge Corporation Centrus Energy และ บี ดับเบิลยู เอ็กซ์ Technology ซึ่งแต่ละบริษัทในนี้ทำเทคโนโลยีเพื่อใช้ในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ไม่เหมือนกัน อย่างบริษัท Lightbridge Technology มีการผลิตเชื้อเพลิงแบบ Lightbridge Fuel ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยให้กับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ มันสามารถใช้ได้กับเตาปฏิกรณ์รุ่นปัจจุบันแบบ แอล ดับเบิลยู อาร์ หรือเตาปฏิกรณ์รุ่นใหม่อย่าง เอส เอ็ม อาร์ Centrus Energy ค่อนข้างจะมีความได้เปรียบมากที่สุดในกลุ่มนี้ เพราะเป็นผู้ผลิตเฮลู ยูเรเนียมที่เสริมความเข้มข้น เจ้าเดียวในสหรัฐ เฮลูเป็นเชื้อเพลิงที่นำไปใช้ต่อในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า เอส เอ็ม อาร์ เป็นคอขวดใน supply chain พลังงานนิวเคลียร์ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่เรียกว่า เอส เอ็ม อาร์ หรือมันใช้ควบคู่กับ Data Center เพื่อตอบโจทย์การเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ เอ ไอ มันเลยนำมาสู่กลุ่มที่ สาม ซึ่งเป็นกลุ่มสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบใหม่ ที่เรียกว่า small modular reactor ที่มีขนาดเล็กปลอดภัย และใช้งานง่ายกว่า อย่างบริษัทที่ทำเทคโนโลยีตรงนี้ก็มี NuScale เอส เอ็ม อาร์ หรือบริษัท Oklo ทั้งสองบริษัทนี้ก็ต้องใช้เชื้อเพลิง HALEU ที่ผลิตโดย Centrus Energy เอส เอ็ม อาร์ ตรงนี้จะต้องถูกนำไปใช้กับ Data Center เพื่อป้อนพลังงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับ เอ ไอ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มโรงงานพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ จริงๆที่สหรัฐอะมีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์มากที่สุดในโลก และมีเป็นเวลานานแล้วทำให้หุ้นที่อยู่กลุ่มพวกนี้มีการสร้างรายได้และกำไรมาอย่างต่อเนื่อง และบางบริษัทมีการจ่ายปันผล เพราะเขาได้รับรายได้จากทางภาครัฐ อย่างบริษัท Duke Energy และ Dominion Energy มีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์หลายแห่งทั่วประเทศสหรัฐ แต่มันก็จะมีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อีกรูปแบบหนึ่งที่เน้นขายไฟฟ้าให้บริษัทเอกชนทำ Data Center อยู่ในตลาดไฟฟ้าเสรีอย่าง ซี อี จี Constellation Energy และ วี เอส ที Vista Corp พวกนี้ลูกค้าก็จะเป็นโรงงานมหาวิทยาลัย และก็เมืองใหญ่ๆ อย่าง Vista Corp ก็ไม่ได้มีแค่พลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เขาสามารถทำได้ เขายังมีทั้งถ่านหินและก๊าซซึ่งเป็นพลังงานเชื้อเพลิงฟอสซิล และเขากำลังขยายไปสู่ตลาดแบตเตอรี่ storage อย่าง เอ็น อี อี บริษัทลูกเขาก็มีโรงงานพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ แต่ส่วนใหญ่ของบริษัท NextEra Energy เป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ และกำลังพัฒนาติดตั้งโครงการกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่ในสหรัฐ